เนี่ยผมได้อาจารย์ไป แดงวะไม่แดงเว้ย เฮ้ยผมได้ละเอ้ยอาจารย์ไปเอาใหม่เอาใหม่ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อาจารย์ไปเข้าหน้านี่ใหม่ดิ ปึ๊บไอหน้า setting หน้า setting ปึ๊บ ไอ สตรีมมิ่งเออ ไอเออนั่นแหละ ไม่ไม่เกี่ยวช่องไม่เกี่ยวแหละ เออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่
Disconnect เนี่ยนะ
อ่า ปึ๊บ
ไอ้ Disconnect
นะครับเอ้ยเอ้ยทำไมอาจารย์ไปขึ้นนี้วะ
ก็มันเชื่อมต่อบัญชีของผมอยู่แล้วอะ
เดี๋ยว stream key advanced ทำไมอาจารย์ไปไม่ได้วะ เนี่ยผม stream ได้นะ อะไรวะลิงก์อยู่ไหนวะ ลิงก์สตูดิโอ เอ้าอาจารย์ไปไม่ได้วะ
นี่คือหน้าตา OBS Studio เวอร์ชันล่าสุด 29.0.2
เนี่ยผมได้แล้วนะ
Steam Microsoft Store ค่ะ เมื่อเรา install OBS มาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ลุยกัน มาที่ Setting ตรงนี้ค่ะ สิ่งแรกนะคะที่นุชจะทำก็คือมาที่ตรงนี้เลยขึ้นอยู่กับว่าเรา
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลิงก์ stream ด้วยวะ
stream ที่ไหน ถ้าเป็น Twitch นะคะ เราก็ login ID Password ของ Twitch ไป และถ้าเป็น YouTube
เออจานไปลองดูดิ
เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะให้เราเลือก Connect Account
จานไปไม่ขึ้น วะ
อย่าลอง
ค่ะว่าเราจะใช้ OBS Studio กับ YouTube Account ไหนของเรา และถ้าเป็น Facebook อันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ Facebook ก็ยังต้องใช้ Stream Key อยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะล็อกอินผ่าน Account ของ Facebook ได้
ลองฟังแม่งบอกแค่นี้
วิธีดู Stream Key ของ Facebook มาที่หน้าเพจของเราค่ะ
เนี่ยของผมได้ละ
Creator Studio Go Live ก็สามารถที่จะฟีเจอร์นะคะ เวลาที่ไลฟ์ในแต่ละแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะมีฟีเจอร์ในบางส่วนที่ไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้นุชใช้ Twitch นะคะ อยู่ที่ 6,000 นะ กับ Twitch เด้งขึ้นมาเอาไป set up กับตรงนี้ที่จะแก้หาเนี่ยที่สุดที่ล็อกอินโดยปกติ
เนี่ยของผม ปกติเลย
อยากเราจะบันทึกเนี่ยเราเลือกเป็น
สีแดงอะเน็ตแดงอะ
MP4 หรือ M เพียงค่ะ